ไม่ได้ยินเลย เราได้มาอยู่คู่กัน จนถึงวัน
ดังแล้วดังแล้ว
โลกแตก เอาแบบนี้ไหมพี่สละให้เอาของพี่ไปใช้ไป
คนจะดังมีอุปสรรคตลอด
ไวเลสดูต้า
จุด ของพี่ไม่ดังไม่เป็น
ใช้ไมค์ลอยก่อน
จุด
ไม่ใช้ก็ได้งอนแล้ว <laughs> เหรอ ได้ปะจ๊ะ
จุด
ไม่เป็นไรทำไปเรื่อยๆนะ เหรอโอ้ดังแล้ว <laughs> ดังแล้วดังแล้วขอบคุณค่ะ
เมื่อสักครู่พี่ได้ยินไม่ถนัด
จ๋า
พูดช้าๆชัดๆว่าไงนะตัวเอง
บอกว่า ลำบากมากไหมเนี่ย จะต้องพันไม้พันมือ
ต้องทำยังไง
ปากก้าวก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่รับได้
จ้ะ
บำรุงรัก ต้นแรก ให้มีแต่ หลายหน่อ
ทำไมต้องปากสั่นด้วย
ไม่สั่นเลย
ไม่เหนื่อยใช่ไหม
ร้อนอย่างเดียวจะใส่ปุ๋ย มากๆให้ต้นรัก สดใส ให้เกิดผล ต้นใหญ่ ให้แตกใบ แตกช่อ
โอ้ยตายแล้วเหงื่อแตกเต็มเลย
เฮ้ยอีนั่นเขากินม้าเข้าไปกี่เม็ดเนี่ย
อีนี่แดก
ขอรัก แม่ศรี สุดา
พี่สัญญาแล้วนะ
พี่จะไม่ห่าง ไกลตัว
เหมือนจะห่วงตังค์มากกว่า
จะอยู่รวม เป็นครอบครัว จะขอเป็นบัว รวมบ่อ จะขอรัก
ฮะ
แม่บัวกาว
จ้า
จะขอ
ขอบคุณครับ
เป็นข้าว รวมกอง
ขอบพระคุณ
ครับแก้ตลอด
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะครับที่มอบให้
แม่ไม่มีแม็กบ้างเหรอ
น้องแฟรี่ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ยังรับได้นะรางวัลนะ
สัญญา พาดาว ให้ เป็นสัตว์ จะทำ แหมน่ารักเดี๋ยวปลดจริงเลย ยั่วจังเลย
ช่
ต้องเป็นมิตรแท้สิอย่าเป็นมิจฉาชีพ
วงนี้สงสัยช็อตแน่
พี่อย่า เจ้าชู้ น้องช้ำจงฟังคำน้อง ขอ พี่จง รับปาก
ว่าไง
ว่าพี่ จะรักดวงเก้า
รับรางวัลจากพี่จอมด้วย
อยู่ กันจนแก่ จนเฒ่า อยู่ กันเหมือนเต่า ร่วงหม้อ
ให้รวยให้รวยนะป๋าจอม
จะทิ้งเมือง ไปซื้อ บ้าน แล้วอยู่ ด้วยกัน สองคนเราหรือ
เพราะไม่ได้เจอกันนาน
ถึง ตกอับ กลับไปจน เราสองคน ไม่ท้อ
ขอบคุณคุณแม่ครับ
รอได้
เฮ้ยแต่ว่าของเรานั้นรวมกันนะแบ่งแม็กเป็นพวงเดียวกันไหม
รอได้
เดี๋ยวได้ทั้งคืนเลยมึง
จริงๆจริงๆแม่หนูก็มีมาอีกนะ
ขอบพระคุณ รางวัลน้ำใจครับ
มานะจากชลบุรีก็มีนะแต่เขานั่งเงียบอยู่ข้างหน้านั่งเฉย
รอจังหวะรอจังหวะอยู่
ว้าว
เหมือนเขาจะรู้ตัว
แม่กูไม่มาแน่ๆแม่กูเนี่ย
จะเล่นลิเก ซื้อบ้าน
เอาสิ
สัก30 ล้าน ก็พอ
จะพอเหรอ
ไหวไหม
ว่าพี่อะจะพอเหรอตังค์อาจจะไม่พอหรอก
ครับกราบขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ให้ แรงเชียร์แรงใจดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ในคืนนี้ วันนี้เราอาจจะมาชุดเล็กนะแม่นะ
แล้วชุดใหญ่อ่ะ
ชุดใหญ่ก็ชุดนี้แหละ